กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ขึ้นมาทันทีเมื่อเว็บไซต์ Manager Online ได้เผยแพร่เอกสารเรื่องการเดินทางเยือนสิงคโปร์ของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งและคณะที่ส่งถึงเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรโดยรายละเอียดระบุว่าด้วยนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งมีดำริจะนำคณะผู้แทนรัฐสภาไทยเดินทางเยือนสิงคโปร์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐสภาของทั้งสองประเทศและศึกษาดูงานด้านระบบสารสนเทศการประชุมของรัฐสภาสิงคโปร์การบริหารจัดการแรงงานของคนไทยในสิงคโปร์และการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนของสิงคโปร์โดยนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรได้อนุมัติการเดินทางวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาล่าสุดนายพงษ์พลยอดเมืองเจริญรองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติโพสต์เฟซบุ๊กแสดงความเห็นถึงเรื่องนี้ว่าหรูหราภาษีหลวงท่านรองจองที่พัก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อคืนตามเอกสารส่งสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนวันที่ สิบเอ็ด กันยายน หกหก ปรากฏการเบิกงบทั้งสิ้น หนึ่งจุดสาม ล้านบาทเพื่อให้รองประธานสภาและสสหกคนไปดูงานสิงคโปร์ในเรื่องที่ไม่มีวาระเร่งด่วนอย่างใดเช่นดูระบบสารสนเทศส่องระบบแรงงานชมสิ่งแวดล้อมสิงคโปร์เอาง่ายๆก็คือไปเที่ยวเอาละไม่เป็นไรเขาอาจจะอยากพักผ่อนสันทนาการตามประสานักการเมืองใหญ่จุดสำคัญที่ผิดสังเกตและเพิกเฉยไม่ได้คือค่าใช้จ่ายเกินจริงของทริปเช่นที่พักหรูสี่คืนคืนละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทรวมเป็น ห้าหมื่น บาทต่อคนทั้งๆที่โรงแรมคืนละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ก็อยู่ได้สบายใจกลางเมืองสิงคโปร์เงินจำนวนนี้คนไทยทั่วไปไม่มีฐานะเขาสามารถเช่าที่ซุกหัวนอนได้ทั้งปีตั๋วเครื่องบินหรู ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนทั้งที่บินไปแค่ใกล้ๆแค่สิงคโปร์ราคาตั๋วธรรมดาทั่วไปอยู่ที่ สี่พัน คนทั่วไปสามารถบินไปกลับได้เป็น สิบ รอบนี่คือความเท่าเทียมแบบไหนพูลวิลล่าปาร์ตี้จิบไวน์พรีเมียมบนเครื่องบินวิวดีที่เซนโตซาพวกคุณนอนหลับสบายดีไหมบนภาระภาษีพี่น้องคนไทยพร้อมติดแฮชแท็กหรูหราภาษีหลวงตั๋วสิงคโปร์ที่พัก หมื่นสองพัน หมูกระทะเงินรัฐรองประธานเชียร์เบียร์ขณะที่เพจ Facebook Street Hero วี สาม โพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้ว่าคืนไร้เสียงด้อมส้มหายหัวไปไหนหมดเนี่ยสรุปก้าวไกลทัวร์หนึ่งรองอ๋องพาสสก้าวไกลไปดูงานสิงคโปร์งบ หนึ่งจุดสาม ล้าน สอง สสนั่งชั้นธุรกิจ ห้าห หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แพงกว่าชั้นประหยัด สามหมื่น สาม สสนอนห้องเดี่ยว ข้าราชการนอนห้องรวม สี่ มีงบรับรองใช้เปล่า สองแสน ให้รองอ๋องในทริปนี้ นอกจากนี้ทางเพจยังได้โพสต์ภาพแบนเนอร์ของพรรคก้าวไกลที่เคยประกาศนโยบายว่าพรรคก้าวไกลขอชี้แจงว่าเราไม่มีและไม่เคยมีนโยบายลดเงินเดือนหรือบำนาญของข้าราชการ แต่พวกเราเสนอให้ลดงบประจำเช่น การไปดูงานเมืองนอก โครงการอบรมสัมมนา โครงการที่ซ้ำซ้อน รวมถึงลดงบกลางที่เป็นเงินสำรอง ที่เปิดโอกาสให้รัฐบาลเอาไปใช้ได้ตามใจชอบ พรรคก้าวไกลเสนอว่าควรโยกเงินเหล่านี้มาจัดสวัสดิการที่ดีให้ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ ให้ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้น อย่างไรก็ตามประเด็นดังกล่าวร้อนแรงมากในโลกออนไลน์ ถึงขั้นแฮชแท็กภาษีกู และแฮชแท็กหมออ๋องติดเทรนด์ทวิตเลยทีเดียว
Top Exclusive เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณทุกวัน สมัครสมาชิกวันนี้แบบรายปีจาก หนึ่งพันแปดร้อย บาท พิเศษตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง